สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile ครับ ผมเพิ่งโหลดมาเล่นวันแรกนะครับ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลย ดูกันว่าจะเล่นยังไงด้วยนี่นะครับ เกมผมเห็นเด้งมันบน Play Store นะครับ ผมเพิ่งดาวสิบหกไม่รู้มันเรียกอะไรเลเวลหรือเปล่า ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเลเวลนะครับ เพราะผมเห็นขึ้น มันก็เขียนว่าได้รับของด้วย ดูครับมันน่าจะใช่เลเวลนะ ผมลองกดเข้าไปดู นี่ครับ มันให้รับของประมาณนี้ ของฟรีน่าจะเป็นเลเวล ใช่ มันเป็นเลเวลอ่ะ ผมเพิ่งดาวสิบหกน่าจะเรียกว่าเลเวลสิบหก นี่ครับ ผมจะลองเล่นดู ผมเพิ่งโหลดมาวันแรกเลย โอเคครับ เริ่มเกมมาผมก็จะเล่น เอ เค ครับ ดูเพื่อน เพื่อนเราก็เล่นปืนอะไรผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าผมมีแค่ปืน เอ เค อะ ปุ่มผมก็อาจจะเลอะเทอะหน่อยครับ เพราะผมปรับมั่ว นี่ครับ โอ้โห ไม่โดนสักนัดเลย โอ้ตาย ดูดาวเขาดาวเขาโคตรเยอะเลย โอเคครับ ผมก็เกิดใหม่ วิ่งไปเหมือนเดิม จับ เอ เค กระบอกเดิม ดู นี่โอ้โหครับ ไม่โดนสักนัดเลย ไปไหนมา นี่โอ้ เอ เค แม่งกระสุนโคตรเยอะเลย ครับยิงเข้าไป ไม่ได้คิวอีกแล้วเพื่อนรัด ยิงอะไรผมก็ไม่รู้ครับ วิ่งตามครับผม ยิงเข้าไปโอ้โห กำแพงล้วนๆ เฮ้ย เพื่อนฆ่าได้ครับผม จอดนี้โอ้โหโคตรเวอร์เลยโดดยิงโอ้โห บันไดพังไปแล้วครับผม กระสุนเหลือสามสิบนัด ยิงเข้าไป ไม่ได้สักคิวครับ เปลี่ยน ผมน่าจะต้องเปลี่ยนปืนนะ ปืน เอ เค มันกระสุนน้อย โอเค ผมเปลี่ยนปืนมาแล้ว คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนเดิม เราเอายิงเพื่อนไปหนึ่งนัด เฮ้ย นี่มัน airdrop หรือเปล่า ผมไม่รู้อะเก็บดู ได้อะไร ได้อะไร เออ ได้เป็นอะไร ผมก็ไม่รู้กดมั่วไปอีก ใส่แม็กครับผม รอยิง นี่ครับผมหนึ่ง kill แล้วผมสอง kill ครับผมเป็นไงครับ double kill ไม่ครับผม ยิงเข้าไปยิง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 โอ้โหได้หนึ่ง kill แล้วก็ตายครับผม ดูดาวดิครับ ดาวเขาโคตรเยอะเลย สู้ไม่ไหว ไป วิ่งชาร์จ ขอสกิลอีกดิ เอเคมา ยิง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 โอ้โหกระสุนโคตรดีดเลย เฮ้ยได้ kill ได้ไงวะหรือได้ assist ผมไม่รู้ นี่ครับ จามเอาจามโอ้โหไม่โดนครับจามครับโอ้โหไม่โดนดีครับผม นี่ครับแตกเป็นไงครับผมโคตรตึง นี่ขโมยปืนมันมาแล้ว ปาดโอ้โหโดนอะไรอีกครับผม ในส่วนนี้ยิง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 โอ้โห ยิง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 ตายครับผมโคตรแม่นเลย ไอ้แม็กมาวิ่งเข้าไปชาร์จครับผม เจอหนึ่งตัว ใส่กระลิ่งเอา ยังไม่ทันได้ยิงเลยชนะแล้ว โอ้ easy ครับผมโคตร easy เลยโคตร easy เฮ้ยนี่มันพระอิศวร
ข้าตระหนักถึงความพ่ายแพ้กับพระนารายณ์ได้แล้ว และข้าจะไม่ยอมแพ้ให้แกแกเป็นครั้งที่สองข้าจะพิสูจน์ให้แกรู้ว่า แกได้ตายไปแล้ว